โอเคจุด C ถ้าอยากตีบอสก็ ให้ไปเข้าจุด C เลยแต่ถ้าเกิดอยากมาตีเรือประจันบานก็ ต้องด้านซ้ายของเกาะ มันขึ้นอยู่กับว่าพี่อยากตีใคร ผมเดาว่าเราน่าจะเจอบอสละมั้ง บอสมีสองลำเอง แล้วทำไมพี่เลี้ยวไปทางนั้นนะไปด้วย ไปป่วนพี่เชาเหรอ ไปคนเดียวเหงา
เดี๋ยวที่ไหนมีเรือตามหลังมึงอยู่
มันช้า
ก็ประกบสองข้างเขาเลยมึงก็ไปเกาะนั้น
นี่ผมไปชิดเกาะก่อน ให้เรดาร์ผมเจอเรือชาวบ้านกัน เวลาเล่นเรือดำน้ำมันจะอยู่หน้าสุดเลยเรือดำน้ำ นั่นไงสายเจอละ นั่นไงเป็นอย่างที่คาดไว้เลย ถ้ามันรอดก็โดนตอปีอ่ะ มันรอดว่ะ
ใครมาฝั่งนี้วะ
ถ้าตอปีเพื่อนไม่โดน ตอปีผมก็ต้องโดนละ ยิงต่อปีละ ยิงต่อปีแล้วเลี้ยวเรือดีเลย เรียบร้อย
ไปคนละหนึ่งไหม
อะ
เก็บเป็นหนึ่งเนี่ย
ใช่ โอเคฝั่งนี้เคลียร์แล้วฝั่งนี้เคลียร์แล้ว
ยิงใครวะ ยิงไก่ยิบหอย มีเพื่อนเรา นู่น
มันยิงไกลมากดูดิ กี่โลวะนั่น
สิบหก
สิบหกโล
ไกลเท่าเรือประจันบาน
อย่างโหด
กูยิงได้เจ็ดกิโลไอ้เหี้ย
ผม
อ่าโดนต่อปี้ครับสามดอกบับบับบับ
ได้ประมาณ แตกไหม
ไม่แตก
อึดจริงๆ แต่มันยึดจุด A เราอยู่นะ
เรียบร้อยแตก
นั่นนะมีอีกลำหนึ่ง
อ่ะ
จะไล่ทันเรือพี่เชาไหมเนี่ย เรือผมวิ่งอยู่สามสิบเจ็ดเอง
เอาทันถึงถือทั้งนั้นนะ
แล้วเรือพี่วิ่งเท่าไหร่
สามสิบสองสามสิบสาม
พี่ยังวิ่งไม่เต็มแม็กไงพี่ปาดซ้ายปาดขวาอยู่ โอ้โหยิงกันโคตรไกล ถ้าตอปี้พี่ไม่โดนผมก็จะยิงออกไปทันที
ไม่เหลือหรอก
ดันโดนวะ
โดนแค่สามลูกเอง
มันก็แตกแล้วนะ <laughs> สามลูกนั่นน่ะ
กูโดนลูกเดียวกูยังแตกเลย
<laughs>
อุตส่าห์แบบอุตส่าห์เบรกเรือแล้วนะ
ไม่ทัน
ยึดจุดก็ชนะแล้วมั้ง
ใช่ งั้นจอดเลย เรียบร้อย ไปยึดจุดเสร็จออกเดินทางต่อ เราว่าต้องไปแถวช่องเขานั่นน่ะเขาลูกที่สามอ่ะ อยู่แถวนั้นแหละ
เขาไม่รักกู
เอ้ยไม่ใช่ลูกสามนี่ลูกสองหลังเกาะหลังเกาะสองนะพี่เกาะแรกเกาะใหญ่เกาะสองเกาะเล็กอ่ะอยู่หลังเกาะสอง เดาว่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ ถ้าหลอดเขียวไม่เต็มก่อนนะนะ
เอ้ยอยู่ไหน
อยู่หลังเกาะนี่แหละโดนไงโผล่อยู่ขวามือ
นี่มันอยู่นี่
ยิงเลยระยะนี้ยิงถึง
แปดกิโลยิงไม่ถึงไหม ยิงตอปี้ยิงไม่ถึง
ถึงถึงระยะนั้นยิงธรรมดาพี่ไม่ใช่ยิงต่อปี ต่อปีไปไม่ทันถึงเรือมันแตกก่อนแน่ โดนอยู่ โอ้โหใครยิงโซน่า จัดต่อปีไปก่อนหนึ่งเซต พี่เชากำลังมุ่งหน้าไปเพื่อขัดขวางต่อปีผมไม่ทันหรอกนะ จัดต่อปีเซตที่สองไป แต่เซตแรกไม่โดนก็ต้องเซตที่สอง โดนพี่เชาก่อนวะ โอ้โหแตกเลยพี่เชาว่ะ
<laughs>
โอ้ยผมเข้าทุกเม็ดเลยนะหกเม็ดอะถ้าเกิดว่า
ก็เหมือนกันคือเข้าหมด
ถ้ามันรอดจากพี่ก็โดนผมอะ
เออ
ผมออกซ้ายไปตีเรือประจันบานมันก่อนเอ้ยเรือพิฆาตมันก่อน
วิ่งความเร็วเต็มที่ครับสามสิบหก
สามสิบ
สามสิบเจ็ด จุดหนึ่งจุดสอง
เกินไหม แต่เกินเกินสามเจ็ดพี่เร็วกว่าผม <laughs> ผมเร็วสุดได้สามเจ็ด
สามเจ็ดจุดสี่
เฮ้ย ไปไม่เจอปกติต้อง นั่นไงนั่นไง double บอส
ไอ้เหี้ย
บอสมีสามลำมีอยู่กับเราสองอะ เอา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 แย่ละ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  สโมก เดี๋ยวกลับเลยเดี๋ยวกลับเลย ดุเดือดแล้วดุเดือดแล้ว อ๋อไม่โดน เอาตอปี้ไปหนู เรียบร้อย
กูรอด
เหลือจะเชื่อ
<laughs> กูรอด
พี่รอดวะ
ไอ้เหี้ย
เข้าสโมกก่อนไหม
กำลังกำลังจะกลับไป มันกำลังยิงกูอยู่
เนี่ย ผมมาหมุนอยู่ในสโมกเนี่ย ไม่ชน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  <laughs> นี่ลูกเรือผมเคาะกระดิ่งเลยเนี่ยพักเที่ยงพอดีเลยเห็นไหม <laughs> ก้อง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 อยู่เลยพักเที่ยงเลยเนี่ย
กองเกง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 
แล้วยิงตอปีใส่บอสจากในควันด้วยนะ ที่มันโหดร้ายอ่ะ เฮ้ยบอสไม่ได้สนใจเรานี่ว่า ถ้าบอสไม่ได้สนใจ งั้นปาดยิงไปอีกดอก ไปแล้วไปแล้วยิงแล้วยิงไปแล้วยิงแล้วหนีด้วย โอ้ย โดน ไม่แตก
ไม่ ไม่แตกด้วยสัตว์
เพนดิไม่แตกเพนดิให้ไวเลย
แตกต้องแตกต้องแตก
โอเคแตกแล้วนะ ผมเพนมาหาลูกพี่ข้างหลังเลยเนี่ย
นี่ สามกิโลกูจะอ้อมมันให้ดู
เอาวะเอาเรื่องวะ
โดดปืนข้างเรือไป
ปืนข้างเรือมันก็เจ็บอยู่นะ
สามดอกเอง
เนี่ยผมยิงเอาไปแล้วเนี่ย โอ้ยแตกพอดีเลยอะไรวะอุตส่าห์เล็งอย่างแม่น
แตก